ความคืบหน้ากรณีพระปลัดอลัชชีล่วงละเมิดทางเพศสามเณร จากกรณีสามเณรพร้อมแม่เข้าแจ้งความเอาผิดพระปลัดวัดดังล่วงละเมิดทางเพศสามเณรเหตุเกิดที่กุฏิวัดพระธาตุช้างค้ำพระอารามหลวงจนศาลอนุมัติออกหมายจับพระปลัดธเนศคงน้อย หลังเกิดเหตุได้ถอนเงินล้านกว่าบาทหลบหนีหายไป โดยในวันนี้พันตำรวจเอกชาตรีหทัยวัฒน์ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองน่านพันตำรวจโทจักรพงษ์วงชัยรองผู้กำกับฝ่ายสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองน่านร้อยตำรวจเอกอนุรักษ์ขันแก้วรองสารวัตรสืบสวนร้อยตำรวจเอกหนันชัยเนตรทิพย์รองสารวัตรป้องกันปราบปรามร้อยตำรวจเอกธนดลอินทรประดิษฐ์ รองสารวัตรสืบสวนเมืองน่านพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจำนวนหนึ่งเร่งติดตามตัวและพยานหลักฐานโดยเข้าค้นบ้านเกิดของพระปลัดธเนศที่บ้านเชียงรายตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองน่านเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมโดยได้ตรวจยึดเอกสารทางการเงินไปตรวจสอบและเอกสารที่เกี่ยวข้องบางส่วนเพื่อติดตามหาบุคคลใกล้ชิดส่วนด้านทางแม่และพี่สาวของพระปลัดธเนศไม่ให้สัมภาษณ์เนื่องจากแม่ได้รับอุบัติเหตุขาหักและทั้งคู่ติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งยังอยู่ในอาการป่วยจากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่ยังพบเอกสารเขียนด้วยลายมือข้อความว่าฝากพี่ดูแลแม่ด้วยนะ ตุรักพี่และแม่มากอดทนหน่อยนะอีกหน่อยเราจะกลับมาเจอกันพร้อมเซ็นชื่อซึ่งพี่สาวอ้างว่าพระธเนศกลับเข้ามาที่บ้านเมื่อวันที่ 12 กันยายนแล้วได้เขียนข้อความใส่กระดาษทิ้งไว้โดยการลงตรวจค้นพื้นที่หลายจุดในจังหวัดน่านยังไม่พบบุคคลตามหมายจับแต่ในระหว่างตรวจค้นบ้านแม่ของพระปลัดธเนศอยู่นั้นได้มีบุคคลอ้างตัวว่าเป็นทนายอยู่ทีมทนายดังอักษรย่อดอเด็ก โทรศัพท์มาบอกพี่สาวพระปลัดธเนศโวยวายใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าค้นบ้านและอ้างว่าพระปลัดธเนศมีความสนิทใกล้ชิดเชื้อพระวงศ์และกำลังจะให้พี่สาวพระปลัดธเนศเดินทางไปสำนักพระราชวังเพื่อยื่นฎีกาถวายซึ่งตำรวจไม่เชื่อและคาดว่าเป็นแก๊งมิจฉาชีพมากกว่าด้านการตรวจสอบทางด้านการเงินวัดและเรื่องราวภายในวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารพระครูสิรินันทวิทย์เจ้าคณะอำเภอเมืองน่านผู้อำนวยการโรงเรียนนันทบุรีแผนกพระปริยัติธรรมได้กล่าวว่าในส่วนของวัดพระธาตุช้างค้ำเป็นพระอารามหลวงไม่ได้ขึ้นตรงต่อการปกครองของคณะสงฆ์ระดับอำเภอในส่วนของตัวผู้กระทำผิดนั้นเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงซึ่งอยู่ในการปกครองของเจ้าอาวาสการดำเนินการต้องให้ทางเจ้าอาวาสเป็นผู้ตรวจสอบร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดน่านและรายงานผลสอบไปที่เจ้าคณะจังหวัดโดยตรง ส่วนในเรื่องของบัญชีพ่อแม่อุปถัมภ์อยู่ในการดูแลของวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารก็คงต้องรอกระบวนการตรวจสอบส่วนเรื่องเงินทุนต่างๆที่โรงเรียนมีพระปลัดธเนศเข้าไปเกี่ยวข้องนั้นได้ทำการตรวจสอบแล้วไม่พบมีการทุจริต ด้านความคืบหน้าทางคดีนั้นพลตำรวจตรีปิยพันธ์ ภัทรพงศ์ศิลป์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านกล่าวว่าได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามบุคคลตามหมายจับแล้วโดยกำชับให้เร่งติดตามหาตัวบุคคลตามหมายด้วยเบื้องต้นจากการตรวจสอบกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองยังไม่พบว่ามีการเดินทางออกนอกประเทศจากกรณีคลิปเสียงที่เปิดผ่านรายการโหนกระแสว่ามีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องนั้นทางตำรวจภูธรจังหวัดน่านจะได้ดำเนินการตรวจสอบหากพบว่ามีข้าราชการตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องในลักษณะที่ไม่เหมาะสมก็จะดำเนินการทางวินัยต่อไป
ในคดีนี้นะครับ ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ผมเองก็มารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2565 นะครับ มาทราบเรื่องเมื่อทางผู้เสียหายได้มาแจ้งความหลังสุดนะครับ ก็ได้ดำเนินการ ให้เจ้าที่ตำรวจสืบสวนติดตามจับกุมนะครับ จะเห็นได้ว่าเรื่องนี้ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เมื่อ แม้แต่พระกระทำความผิดนะครับ เราก็ เป็นความผิดทางอาญานี่ก็มีโทษที่จะต้อง สึกอยู่แล้วนะครับปาราชิกสึกเราก็เลยดำเนินการนะครับ ไม่จำเป็นเฉพาะพระที่ก่อเหตุนี้ยังมีพระที่แม่จริมที่ไปก่อเหตุลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ ก็ได้ทำการจับสึกนะครับ และจะขอให้ทาง ผู้เสียหายนะครับ มั่นใจการทำงานของเจ้าที่ตำรวจว่าเราไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับ เราดำเนินการสืบสวนติดตามจับกุมและเป็นคดีที่น่าสนใจ นะครับ ทางผู้บัญชาก็มีการกำชับว่าให้เร่งรัดดำเนินการสืบสวนจับกุมนะครับ ก็ได้ไปเฝ้าติดตามนะครับ ในทุกมิติที่การทำงานของตำรวจนะครับ ที่เราสามารถจะดำเนินการสืบสวนจับกุมนะครับ ผู้ต้องหารายนี้ให้ได้เพื่อมาดำเนินคดีตามกฎหมาย เพราะว่าเป็นการเสื่อมเสียนะครับ ทาง ศาสนานะครับ ซึ่งผมเองก็เคยบวชเป็นพระ เมื่อเราทำผิดกฎของพระมีทั้งหมด 227 ข้อนะครับ แล้วก็กระทำความผิดอาญาเนี่ยก็ ต้องถูกดำเนินการสึกอยู่แล้วนะครับ ส่วนเงินของวัดที่พระได้ถอนไปนั้นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะประสานกับทางวัดนะครับ ว่าเป็นเงินของตัวเองหรือเงินของทางวัดนะครับ ก็จะได้ เมื่อดำเนินการจับกุมแล้วก็จะได้นำเงินที่พระนั้นนำไปด้วยนั้นนะครับ มาสืบสวนเพื่อนำเงินมาคืนต่อไปนะครับ ในส่วนนี้ก็ไม่ได้ นิ่งนอนใจส่วนตำรวจที่ถูกกล่าวอ้างนะครับ ในช่วงนั้นก็ช่วงก่อนที่ผมมาดำรงตำแหน่ง ผมก็จะดำเนินการ ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ ว่าเป็นเรื่องเป็นมาอย่างไงนะครับ แล้วก็ ในการพูด กับทางผู้เสียหายนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ว่าเป็นการพูดจริงหรือได้มีการกระทำความผิด ในส่วนของข้อกฎหมายใดๆนะครับ หรือมีความผิดทางวินัยอะไร เราก็จะได้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและพิจารณา ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ทั้งวินัยและอาญาต่อไปครับ
News24 ประสิทธิ์สองเมืองแก่นภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน